วันนี้เอชวนเพื่อนๆไปฝังสีปากครั้งแรกในชีวิตกับเอกันค่ะ เอทำที่ Cielo ค่ะ ร้านอยู่ตรงที่อารีนะคะ ทุกคนร้านสะอาดแล้วก็น่ารักมากๆ มีมุมน่ารักให้ถ่ายรูปด้วย ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องทายาชานะคะ ซึ่งแปะไว้ 10 นาทีค่ะ ก็เริ่มลงเข็มกันเลยค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าไม่เจ็บเลยนะคะ ซึ่งเอเนี่ยเลือกสีออกแนวโทนส้มชมพู
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่สีปากนะคะ เป็นไงเออะสักเป็นแบบสีออกแนว coral นิดๆนะคะทุกคนนี่ สวยเนาะอาจจะดูเหมือนตุยๆนิดนึงนะ แต่เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะยุบแล้วนะคะนี่อ๋อลืมบอกไปขอบล่างอะเอไม่ได้ลงถึงข้างในด้วยนะ เป็นแบบว่าไล่เป็น ombre เข้าไปข้างในนะ วันนี้ก็วันที่2แล้วนะคะ เห็นไหมเริ่มลอกแล้ว ซึ่งการลอกแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยเขาก็จะเป็น 2-3 วันแล้วแต่สภาพปากของคนนะคะ เอก็คือ 2 วันลอกแบบนี้ โดยที่ตอนนี้คือกั้นใจมากว่าจะไม่ทำการแบบ ดึงถูอะไรทั้งสิ้น เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราไปแบบว่าพุชกับมันดึงมันออกอย่างเงี้ย สีแทนที่ตรงไหนที่มันควรจะแบบ ฝังใช่ไหมมันก็จะหลุดออกมาด้วยนะคะ ต้องปล่อยให้มันออกไปอย่างนี้เองซึ่งการดูแลริมฝีปากขณะที่รอให้มันลอกนะคะ วิธีทำความสะอาดเนี่ยก็คือง่ายมากๆ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือ 1สำลีแผ่นแบบนี้ รวมถึงอันนี้นะคะเป็นน้ำเกลือใครไม่มีใช้ทิชชู่เปียกได้แบบนุ่มๆหน่อยนะ พวกแบบทิชชู่ของเด็กอย่างเงี้ย เราอย่าพยายามไปถูนะ เป็นการซับแทน โอเคทีนี้นะคะ ก็ทาบำรุงนิดนึงนะคะ ให้มันชุ่มชื่นนะคะ แนะนำว่าให้ใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุด อย่างเช่น coconut oil น้ำมันมะพร้าว balm lip balm อะไรที่มันเป็นออร์แกนิก ธรรมชาติ ช่วงตอนที่มันยังไม่ลอกเนี่ยก็คืองดทาลิปสติกไปก่อน ก็คือทาลิปบำรุงเน้นๆลงไปนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเลยเนี่ยก็ทางร้านเขาก็บอกว่าใช้วาสลีนก็ได้ แต่ว่าเราอะแพ้วาสลีนนะคะ อันนี้ ซึ่งข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะใช้ไม้พายแทนนะคะ เลี่ยงที่จะใช้มือ เพราะบางทีมือเราอาจจะไม่สะอาดพอก็ได้ นี่โบกไว้อย่างนี้ น่ากลัวนิดหน่อยเนาะ มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้ อดทน อดทน อันนี้คือวันที่3แล้วนะคะ ก็คือว่ามีการลอกจากที่เมื่อวานเนาะ วันที่2ที่ทุกคนเห็นว่ามันเป็นขุยๆนะคะ บางวันคือเอทาลิปมันหมดเลย ทุกคนทาทั้งวันเลย ทาไปทามาตัวที่มันเป็นขุยมันก็ลอกนะคะ อันนี้ไม่ได้ทาใดๆนะ อันนี้เห็นไหม ก็ยังมีอยู่ นี่ ซึ่งสีที่ทุกคนเห็นกันเนี่ยยังไม่ใช่สีของมันจริงๆนะคะ ต้องรอระยะเวลาแบบ1เดือนถึงจะเห็นนะว่าสีมันจะเป็นยังไงต่อนะ นี่ก็ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ที่ฝังสีปากมานะทุกคน อันนี้ไม่ได้ทาลิปสติกอะไรเลยนะคะ ก็ครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ที่เอไปฝังสีปากมาหรือว่าสักปากนั่นเองนะคะดูเลย อันนี้คือไม่ได้ทาลิปอะไรที่เป็นสีเลยนะ เราใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียว ซึ่งตัวนี้มันเป็นลิปบาล์มออร์แกนิกเนาะ ก็คือทาได้เรื่อยๆนะคะ เป็นลิปบำรุงเน้นๆ ไม่ได้เปลี่ยนสีปากอะไรเลยนะคะ ไม่ทำให้ปากอมชมพูขึ้น ดังนั้นเนี่ยริมฝีปากที่เพื่อนเห็นกันอยู่เนี่ยก็คือสีลิปจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่ สีปากตอนนี้ ถ้าเทียบกับก่อนนะคะ before เดี๋ยวเราขึ้นเทียบกันแล้วกันเนาะ จะสังเกตว่าของเดิมคือขอบปากคล้ำมาก แล้วก็มันดูแบบซีๆตรงที่ไม่คล้ำมันก็จะดูซีๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือมีความอมชมพูติดสีคอรัลแบบติดโทนส้มขึ้น ต้องบอกไว้ก่อนว่าเออะไม่ได้ต้องการให้รู้สึกว่าหน้าสดแล้วฉันเหมือนทาลิปสติกอยู่ตลอดเวลาไม่เอาเอไม่ต้องการแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยสีที่ฝังเนี่ยก็จะไม่ได้ในปริมาณที่แบบลงสีเข้มมากนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ให้เข้ากับสีผิว ข้างบนนะคะเอจะทำการฝังทั้งหมดเลยที่ทุกคนดูกันนะคะ ก็คือเอฝังเต็มริมฝีปากเลย ส่วนริมฝีปากล่างนะคะ เอฝังเฉพาะขอบค่ะ ตรงที่เป็นสีมันจะเข้มกว่านิดนึงเห็นไหม อันนี้คือสีปากเดิมเนาะ มันจะเข้มกว่า ข้างในเนี่ยเอไม่ได้ทำนะคะนี่ ตรงนี้คือสีเดิม เพราะว่าเอต้องการให้ขอบปากล่างอ่ะ มันมีความแบบไล่เฉด ombre เข้าไป ส่วนแน่นอนคำถามที่หลายคนอยากรู้แน่ๆว่าเจ็บมากไหม ต้องบอกก่อนว่าตอนเริ่มก็แปะยาชา ระหว่างทำก็มียาชาแบบหยอดนะคะ ถามว่ามันจะแบบไม่รู้สึกซะทีเดียวนั้นไม่จริง มันมีความรู้สึกอยู่ แต่ส่วนตัวแล้วถ้าให้เลเวลความเจ็บเต็ม 10สำหรับ A แค่ 3อะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าความเจ็บแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน
แต่ถ้าเกิดใครที่เคยสักตามตัวมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้คือเด็กๆมาก น้องที่เขาทำเนี่ยคือมือเบามากจริง
เบามากบางจุดนี่คือไม่รู้สึกเลยว่าลงเข็มอยู่
โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันแล้วกันนะคะ เอทำที่ Cielo นะคะ ที่บอกไปต้นคลิปนะคะ ก็ราคาน่ารักเขามีโปรโมชั่นด้วยก็สามารถตามได้ที่ IG ของร้านนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้แล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วย เพื่อนๆก็ลองไปดูนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นเขามีเรื่อยๆ ก็ลองไปดูกันได้นะคะ เดินทางสะดวกมากๆอยู่ตรงอารีค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดครั้งหน้า เอมีไปทำสวยอะไรอีกนั้น เอจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เขินคือพูดหน้าสดกับเพื่อนๆนานก็เขินเหมือนกัน <laughs> แต่เราก็อยากให้เห็นว่าสีลิปเราเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย